สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ คนดูเฮงทุกท่านกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็เนาะนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับไปใครได้ดูเนาะนะก็เข้าไปดูนะครับในเพจคนดวงเฮงแล้วกันนะครับเนาะวันนี้นะครับ ก็เอาตามสะดวกนี้นะครับ กดเข้าไปดูนะครับใน Facebook เนาะพิมพ์ไปว่าคนดวงเฮงนี่นะครับ จะมีรูปนะครับ โลโก้เหมือนใน YouTube นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปกดนะครับ กดถูกใจไว้ด้วยนะครับ กดแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ เข้าไปกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะ ถูกใจแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูเลื่อนดูเลยครับนะนะครับ ก็ผมลงแนวทางหวยวันนี้นะครับ จะลงในที่นะครับ เพจนะครับ คนดวงเฮงเนาะนะยังไงก็เข้าไปกดดูกันได้นะครับ แล้วก็กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ เพจคนดวงเฮงนะครับ กดถูกใจไว้ด้วยนะครับ กดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่ แปด นี้นะครับ สวัสดีครับ